อึกสะอึก
นั่น นั่น เอามั่ง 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 จะโยนเหมือนกายไง
เว้ย แป๋วแป๋วแป๋ว
หัวหยังคะ
ตะกะกะละตะกะกะ เอ้า
อยากยืน โอ้ย รักกัน รักกัน โอ้ย สะอึกเหรอ
ขำจนสะอึกเลยเมื่อกี้
<laughs> น้องอะ อารมณ์ดีอะ เด็กอะไรอารมณ์ดี อารมณ์ดี เด็กน้อยอารมณ์ดีจังเลย เพิ่นได้อยู่กับพี่เพิ่นอารมณ์ดีจ้า อะโยนมั่ง ตะกะกะแล้ว โอ้ย พี่สาวโยน <laughs> อยากจะขำแต่ว่าเสียงดังไม่ได้สะอึก <laughs> สะอึก นั่น <laughs> สะอึกไปด้วย เด็กน้อยสะอึก <laughs> กองเชียร์ กองเชียร์ โอ้ย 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 รักจังเลย รักจังเลยนะ พี่สาวอะนะ อุ้ย มีอ้อน อุ้ย อย่างนี้ใครเขาก็หลงจ้า